พระอาจารย์ครับ ผมดูลมแล้วลมหายใจเบาลง บางลง รู้สึกว่าลมจะสังเกตยาก กว่าแต่ก่อน ผมจะต้องปรับปรุงเพิ่มหรือลดอะไรบ้างส่วนไหนบ้างครับ
แค่สังเกตนะบางครั้ง ลมหายก็ ปล่อยเหมือนกันนะ มันจะมีจุดที่ลมหายด้วย มันไม่เอาลม เหมือนลมเนี่ยเป็น มันไม่เอาเลย มันอยากจะอยู่เฉยๆของมัน ในความรู้นั่นนะแค่สังเกตเฉยๆเมื่อลมกลับมาเราก็จะเห็นว่ามันกลับมาแล้ว มันเป็นความรู้อีกแบบหนึ่ง เรียนรู้ในการวางลม รู้เฉยๆ
พระอาจารย์ครับไอ้ลมหายนี่คือไม่มีลมหายใจเลยเหรอครับ
ใช่ หาลมไม่เจอ ตรงนี้ถ้าคน ไม่มีคนบอกเนี่ยก็จะกังวล เราจะตายหรือเปล่ามันจะมีความวิตกกังวล ตัวที่มันละเอียดคืออารมณ์เนี่ยแหละความวิตกกังวลความกลัวสิ่งเหล่านี้ เราไม่สามารถเรียนรู้ในการเผชิญกับอารมณ์ที่เราไม่เคยเห็น มันก็เลยไม่สามารถเรียนรู้ ขอบเขตที่มันเกินออกจากสิ่งที่เรารู้เราเห็นไปได้ มันเป็นการเรียนรู้อย่าลืมนะ เรียนรู้ในการเผชิญ ในอารมณ์ต่างๆนะความพอใจความไม่พอใจความกลัว ต้องกล้าที่จะเผชิญกับอารมณ์ต่างๆ นะ เผชิญในที่นี้คือรู้จักมัน เราจะเห็นว่าอารมณ์เป็นส่วนหนึ่ง เมื่อสติมันมีกำลังเนี่ยเราจะเห็นว่าอารมณ์มันเป็นส่วนหนึ่ง มันแค่มา ให้เราทักทายเฉยๆบางทีมันก็สวดมนต์เอง บางทีมันก็ร้องเพลงของมันเองบางทีมันก็หัวเราะของมันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยบางทีมันก็ยิ้มของมันอยู่ข้างในอย่างเงี้ย แค่เราทำความรู้จักมันเฉยๆแล้วก็แค่ สังเกต